สวัสดีค่ะ วันนี้แอมเนี่ยมาแนะนำนะคะ ตัว Ford และ XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้จะมาเป็นชุดแต่งกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เพิ่มมาเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อด้านข้างนะคะ มีมีหมุด แล้วก็จะมากับตัวแม็กยางนะคะ ขอบ สิบหก ลายดอกไม้ค่ะทำให้ดูดุดันนะคะ เป็นแนวออฟโรดนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger แล้วก็แอบดูเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นตรงตัวคำว่า Wildtrak นะคะ ถ้าสนใจรถยนต์ Ford นะคะมาหาแอมได้นะคะ จบที่นี่ที่เดียวครบทุกอย่างค่ะ